วาดรูปถึงขั้นแสดงงานมาแล้ว แต่ไม่เคยสะบัดสีใส่งานที่สวยอยู่แล้วแบบนี้มาก่อน หากสิ่งที่ทำให้มือเขียนบทรุ่นใหญ่ผู้ไม่หยุดเรียนรู้ อ้ำฤทัยวรรณ วงศ์ศิรสวัสดิ์กล้าสะบัดพู่กันสุดแรง เพราะไปเห็นศิลปินสาวน้อยที่มีโครโมโซมพิเศษทำแล้วสวยจึงให้มาช่วยสอนค่ะ จนได้ผลลัพธ์ที่ไม่มีความกลัวมากั้นอีกต่อไปที่จู่ๆนักเขียนบทซีรีส์ดังมาทำเนียนเป็นหนึ่งในศิลปินของ ยี่สิบเอ็ดทับสาม Art Studio ก็เพราะมา research โปรเจกต์ใหม่ค่ะ ในหนังสั้นที่นกสินใจเปล่งพานิชเป็นผู้กำกับครั้งแรก เรื่องรักเธอที่ใจดีและ Just Let Me Be ที่เตรียมฉายรอบพิเศษเก้า
เปิ้ลต้องการสร้างปรากฏการณ์
ตุลาคมนี้ โดยในช่วงค้นคว้าเพื่อเขียนบท
ทางศิลปะที่ยิ่งใหญ่
อ้ำฤทัยวรรณทั้งมาคลุกคลีมาวาดรูปทำความรู้จักศิลปิน Extra Chromosome หรือผู้มีภาวะดาวน์ซินโดรม
ด้วยผลงานที่ประกาศศักยภาพของคนที่สังคมเรียกพวกเขาว่า ดาวน์ซินโดรม สวัสดีค่ะแต่นี่จะเป็นครั้งแรกที่วากินจะได้วาดรูป
จนรับพลังกลับไปเกินคาด
กว้างๆท่ามกลางธรรมชาติ
ครูเปิ้ลมั่นใจนะคะ
ค่ะ
ว่าเราจะทำสำเร็จ
ไม่มั่นใจก็ไม่ใช่เปิ้ลนะเซ่
เอาจริงเอาจังกันตอน ช่วงโควิดอะค่ะ แต่วาดวาดทุกวันเลยค่ะ วาดวันละสองรูปสามรูป แล้วก็ลง Facebook เพื่อที่จะแบบ ผ่านพ้นโควิดไปอะไรเงี้ยเคยแสดงเคยแสดงงานไปแล้วเมื่อสามปีที่แล้วค่ะในเป็นแกลเลอรี่เล็กๆ แต่อย่างไรก็ตาม ก็มาแบบทำให้เราแบบอีโก้เราแข็งขึ้นมาเลยเออฉันได้แสดงงานแล้วอย่างเงี้ยแต่พอเดินเข้ามาเนี่ยแล้วเปิ้ลกับใหม่อะค่ะเขาให้พี่ดูงานของน้องๆอะแล้วพี่ก็บอกว่า ตัวเล็กลงไปอะ เพราะรู้สึกว่าเขางานเขาเจ๋งมากอะเฮ้ยสีนี้มันไม่น่าจะอยู่กับสีนี้ได้ แต่น้องเขาแบบพอสีเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบทำไมมันสวยอะเดินไปก็เห็นน้องเอ่อน้องคนหนึ่งชื่อน้องกีตาร์เขาแบบเขาทำอะไรเขาสะบัดสะบัดสะบัดแปรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสวยมาก พี่ก็เลยบอกกีตาร์มาสอนมาสอนพี่สะบัดแปรงหน่อย นี่คือนี่คือในในประเด็นที่ว่า คิดว่าจะมา มาให้ แต่จริงๆก็มา มารับ
แม้จะผ่านมือกับซีรีส์ดัง เลือดข้นคนจาง และบุปผาดาหลาฆาตกรรม แต่หนังสั้นใหม่ที่ว่าไม่ใช่แนวดราม่าสืบสวนนะคะ แต่เป็นแนวอบอุ่นหัวใจค่ะ นักเขียนบทชื่อดังได้เรียนรู้การอยู่กับปัจจุบัน เมื่อศิลปินเอ็กซ์ตร้าโครโมโซมหลายคนไม่ห่วงหน้าหลัง แต่โฟกัสสถานการณ์ตรงหน้า และเธอบอกว่าได้พบจิตวิญญาณบริสุทธิ์ นี่อาจเป็น keyword ที่เป็นแรงบันดาลใจโดยอ้ำฤทัยวรรณยังมีหลักการทำงานคือใช้ character นำทาง เธอจึงต้องใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือ พาเธอมาใกล้ชิดตัวละครค่ะ
งานที่เขาเรียกว่า character lead เราเราเริ่มที่ตัวละคร แล้ว เราแค่กำหนด เราโยนสถานการณ์ลงไปอะค่ะแล้วแล้วตัวละครจะพาเราไปถ้าเรารู้จักตัวละครนั้นดีคือคือในในบางสกูเขาจะมากับพล็อตบางทีมันมันจะมีเหมือนพล็อต หลวมหลวม หลวมหลวมอยู่แต่เวลาที่เราเจอตัวละครจริงๆแล้วเรารู้จักเขามากๆอะเราจะรู้ว่า เราจะคิดแบบเขาได้ พี่พี่คิดว่า มาอันเนี้ยมาทำโปรเจกต์เนี้ยยืนยันเพราะว่าที่ผ่านมา ไม่ว่าจะในในงานเลือดข้นคนจางซึ่งเป็นพี่เป็นส่วนหนึ่งของทีมเขียนบทนะคะ ดูแลพวกตัวละครผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในดาราบุปผาฆาตกรรมซึ่งพี่ทำคู่กับน้องอีกอีกคนหนึ่งเนี่ยเราเราจะคุยกันเรื่องตัวละครเยอะมาก แล้วก็งานเนี้ยก็ก็ confirm ค่ะว่า น้องๆ extra chromosome น้องๆ บอร์ด ไอ คิว under เจ็ดสิบเนี่ย เป็นเป็น เออเป็นตัวละครอะ
เปิ้ลต้องการสร้างปรากฏการณ์
ในที่สุดหนังสั้นที่มีซีนเหมือนห้องเรียนศิลปะแห่งนี้ก็สมบูรณ์แล้วค่ะ
ทางศิลปะที่ยิ่งใหญ่ ด้วยผลงานที่ประกาศศักยภาพของคนที่สังคม
เรื่อง Just Let Me Be แค่ปล่อยให้เราได้เป็น
เรียกว่าเขาว่า ดาวน์ซินโดรม
สวัสดีค่ะครูเปิ้ล
ตัวเองมีสตอรี่เมื่อครูและผู้ปกครองรวมพลังพาเด็กๆที่มี
มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ วันนี้เลยเหรอคะ
คุณแม่ไม่โอเค
ภาวะดาวน์ซินโดรมออกเดินทางสู่กิจกรรมศิลปะนอกห้องเรียน
แต่นี่จะเป็นครั้งแรกที่วายุจะได้วาดรูปในที่กว้างๆท่ามกลางธรรมชาติ
เพื่อค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การปล่อยให้เขาได้เป็นตัวเอง
ครูเปิ้ลมั่นใจนะคะว่าเราจะทำสำเร็จ
ผลงานการกำกับครั้งแรกของนักแสดงชื่อดังสินใจเปล่งพานิชนำแสดงโดยเมียวปวรรณรัตน์แจงวราพันธ์ใหม่ณัฐฐาลอยเปิดรอบพิเศษชมฟรีวันที่
ไม่มั่นใจก็ไม่ใช่เปิ้ลนะเซ่
เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Cinema Central World พร้อมเรื่องรักเธอที่ใจดีซึ่งโออนุชิตและปออนนบนำแสดงค่ะ
ฝันไปหรือเปล่า
กริษฐาดีมีปฏิรบและโลกศิลปะ
จริงเหรอ
ThaiPBS
ไม่ได้นะพี่
รายงาน
พี่จะให้พี่ชายผมพักงานแบบนี้ไม่ได้นะครับ